สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ <coughs> มาอัปเดตต้นแอปเปิลนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ครับฝนตกหนักติดต่อกัน 2-3 วันน่ะ ตกหนักมากนะครับ แล้วเราก็เลย ไม่มีเวลาด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเร็วนะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับ ว่าต้นแอปเปิลของเราตอนนี้ยังแข็งแรงดีไหมหรือเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ โดยรวมแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้หลังจากฝนตกหนักมา 3-4 วันติดๆนะครับ ดูจากร่องรอยครับเพื่อนๆลมแรง กิ่งต่างๆคือ <laughs> โน้มหมดเลยครับเพื่อนๆแบบ หลุดหมดเลยครับเพื่อนๆฝนตกหนักมากครับ ก็โดยรวมก็คือไม่เป็นอะไรนะครับ แล้วก็ ตอนที่ผมไม่อยู่นะครับ เช้าวันนั้น ปรากฏนี่ครับต้นแอปเปิลแจ๊สนะครับเขาออกดอกตรงนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆแต่ว่าโดนฝนตกหนักดอกก็เลยเน่าเลยครับเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรครับเพราะต้นเขายังเล็กอยู่ด้วยครับเพื่อนๆอายุแค่ 4-5 เดือนเองครับเพื่อนๆถ้าเอาไว้ลูกผมก็กลัวว่าต้นเขาจะโทรมด้วยนะครับ ก็เลยไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเขาก็ออกดอกแหละ เนี่ยครับเพื่อนๆฝนตกหนักมากครับใบเน่าหมดเลยครับเพื่อนๆ เนี่ย นะครับตกหนักแล้วก็นี่ครับต้นนี้ <laughs> โน้มลงมาหมดเลยครับเพื่อนๆคือลมมันแรงมากครับเพื่อนๆเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยผูกใหม่นะครับอันนี้ต้นพันธุ์บลูทูเป็นไงบ้างหลังจาก หนอนกินนะครับนี่เพื่อนๆดูหนอนกินหมดเลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะว่าเราปลูกแบบ ออร์แกนิก มันได้อย่างเสียอย่างนะครับเพื่อนๆออร์แกนิกคือเราก็ได้ความสบายใจนะครับ อันนี้ก็ต้นกุหลาบหนูนะครับ ต้นตำลึงพันหมดเลย เดี๋ยวค่อยมาดึงครับเดี๋ยวดอกหักดอกกำลังจะออกดอกตรงนี้เพื่อนๆนี่ กุหลาบหนูแนะนำให้ปลูกนะครับเพื่อนๆคือดอกเขาดกมากนะครับเพื่อนๆปลูก อายุยืนด้วยนะครับอายุเป็นปีเลยครับเขาก็แข็งแรงดีนะครับเพื่อนๆเรามาดูแถบนี้บ้างดีกว่าครับว่า ต้นแอปเปิลเราโอเคไหม แข็งแรงดีไหมก็วันนี้ก็ <coughs> แข็งแรงดีครับเพื่อนๆโอเคไม่มีปัญหาอะไรหลังจากฝนถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะครับอัปเดตเนี่ยเพื่อนๆไม่อยู่บ้านประมาณ7วันนะครับ ดูสิครับ ลม ฝนตกลมแรงครับต้นแอปเปิล โน้มเอียงไปหมดเลยครับ ต้นหญ้าขึ้นเขียวชอุ่มไปหมดเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่อยู่บ้านนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาจัดการแล้วก็ผูกไว้กลัวเขาหักนะครับเพราะว่า ตอนนี้ไม่มีอุปกรณ์อะไรมาเลยแล้วก็ <coughs> เชือก ยางยืดนะครับที่ใช้สำหรับ เนี่ยครับเพื่อนๆมันจะเป็นยางยืดอย่างเงี้ยครับ สำหรับผูกต้นไม้มันหมดพอดี ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปซื้อแต่เช้าแล้วก็เดี๋ยวมาทำ ต้นเขาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นพีชนะครับเพื่อนๆนี่เป็นต้นพีชครับ ตรงนี้ก็คือ <laughs> หญ้าหมดเลยครับเพื่อนๆไม่อยู่7วันเพื่อนๆดูสิครับเขียวชอุ่มหมดเลยครับเพื่อนๆไปครับเดี๋ยวเรามาชมทางด้านนี้ก่อน ว่าต้นไม้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดายหญ้านะครับเพราะว่าถ้าไม่ดายเนี่ยเขาจะ ทับต้นพีชของเราเนี่ยครับต้นพีช อันนี้ต้นพีชนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้นพีชนะครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักชื่อมัน อ๋อมันเป็นเหมือนไม้ประดับชนิดหนึ่งอะครับเม็ดมันขึ้นเองผมก็ ไม่รู้มันคืออะไรเดี๋ยวค่อยย้ายไปปลูกที่อื่นมันจะได้ไม่ทับกับต้นพีชนะครับ อันนี้ก็ต้นแอปเปิลดำนะครับเพื่อนๆนี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากนี่ อันนี้ก็ส้มแมนดารินนะครับเพื่อนๆ ทางด้านนู้นก็จะเป็นต้นแอปเปิลเหมือนกันนะครับสูงๆนู่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะครับนี่แอปเปิล เดี๋ยวเราไปดูต้น พลัมม่วงกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนี่ครับเพื่อนๆส้มแมนดารินของเราลมแรงฝนตกหนักครับต้นเขาลู่หมดเลยครับ ดูในร่องน้ำเพื่อนๆสังเกตไหมครับยังมีน้ำขังอยู่เลยคือตกหนักมากครับช่วงนี้ 3-4 วันนี้ตกหนักมากๆเลย แต่ ก็เราก็บริหารจัดการน้ำให้สามารถดินนะครับมันสามารถ ระบายได้ดีก็จะไม่มีปัญหากับต้นไม้ของเรานะครับโดยเฉพาะต้นแอปเปิลพวกนี้ครับมันเป็น ต้นไม้ต่างถิ่นนะครับความแข็งแรงของรากอะไรเงี้ยก็ยัง ไม่ดีเหมือนต้นไม้ในพื้นถิ่นบ้านเรานะครับถ้าเราบริหารจัดการเรื่องดินดีน้ำดีปัญหาเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าเขาก็จะไม่มีนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นพลัมม่วงนะครับเพื่อนๆนี่ หลังจากที่ลมมันโยกหมดผมก็เอาไม้ผูกไว้นะครับ เขาก็แตกออกมานี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวว่างๆเรา ค่อยมาตอนกิ่งนะครับเพื่อนๆนี่พลัมม่วงครับแต่พลัมเหลืองไม่ค่อยโตเลยครับเพื่อนๆ พลัมเหลืองเขาไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับเราเท่าไหร่ นะครับเพื่อนๆอันนี้นี่ก็ต้นพีชนะครับอันนี้ต้นเทียนหยดครับเดี๋ยวจะย้ายออกไปทางโซนกำแพงทางนั้นให้เขาปิดกำแพงของบ้านหลังนี้นะครับ เราจะได้ไม่ เห็นกำแพงที่มันเป็นลายแบบนี้ครับเราใช้ต้นไม้ปิดเอานะครับ นี่ครับเพื่อนๆต้นนี้ก็ต้นส้มแมนดารินนะครับ อันนี้ ก็คือต้นแอปเปิลนะครับเพื่อนๆ ก็ยังแข็งแรงดีนะครับยังสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับเพื่อนๆนี่ ยังไม่มีปัญหาอะไรวันนี้ก็เลยไม่มีอะไรครับแต่ว่าคิดถึงเพื่อนๆครับก็เลยอัพคลิป หลังจากกลับมาจากบ้านก็ฟ้าโทรศัพท์แล้วก็ฟ้าอุปกรณ์ ที่จับโทรศัพท์มาอัดคลิปให้เพื่อนๆนะครับ เพื่ออัปเดตนะครับว่านี่ต้นพีชนะครับหลังฝนตกหนักเขาก็โอเคแข็งแรงไม่มีปัญหาอะไรครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ต้นแข็งแรงดีนะครับ เดี๋ยวเดินพาไปดูต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ครับเพื่อนๆเขาเรียกต้นโบตันหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่โทษครับ ต้นพุตาน แต่เป็นพันธุ์ของญี่ปุ่นมาอยู่บ้านเราแล้วเขาก็เป็นสภาพนี้ครับเพื่อนๆ แต่ดอกเขาสวยนะครับเพื่อนๆ แต่ เขาเหมือน ไม่ค่อยทนโรคกับบ้านเราเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวก็จะต้อง ต้นไม้มัน ขึ้นหมดเลยครับรกหมดเลย เดี๋ยวเราจะต้องมาจัดการทางเดินตรงนี้ให้เรียบร้อยให้เราเดินง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็พามาดูต้น ส้ม เอ้ยโทษครับ อันนี้ต้นแอปเปิลดำนี่ครับเพื่อนๆ ต้นแอปเปิลดำครับเพื่อนๆนี่ ชัดๆนะครับ อันนี้คือต้นส้มแมนดารินเขาอยู่คู่กันครับ ซึ่งตอนแรกตอนที่ผมได้พันธุ์มาผมคิดว่าเขาจะตายครับ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรไง ผมก็เลยปลูกตรงนี้ครับ ใกล้ๆกับต้นแอปเปิลเพราะคิดว่า ใครตายก็ไม่เป็นไร เราก็ให้ต้นหนึ่ง ต้นใดก็เขาก็จะได้โตโซนตรงนี้ ปรากฏว่าทั้งสองต้นนี้ไม่ตายแล้วก็งามด้วย ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยให้เขาโตไปนะครับ เราไม่ได้หวังผลจากการค้าขายนะครับเพื่อนๆ ต้นส้มแมนดารินเราก็หวังผลแค่ให้เขามีต้นนะครับ อย่างน้อยถ้าเกิดเขาออกลูกที่นี่ก็ ถือว่าเป็นผลดีนะครับ ในอนาคตเราอาจจะขยายพันธุ์ได้นะครับ แต่ว่าถ้าพิจารณาอีกทีนึงต้นส้มแมนดารินเขา ค่อนข้างจะโตช้าครับเพื่อนๆ เนี่ยครับประมาณปีหนึ่งเขาได้ต้นแค่นี้เองครับ ผมไม่เคยปลูกส้มอะครับเพื่อนๆผมก็เลยไม่รู้ว่า ปีหนึ่งต้นขนาดนี้คือโต แล้ว <coughs> โตเร็วแล้วหรืออะไรเงี้ยครับผมไม่เคยปลูกส้มก็เลยอธิบายไม่ถูกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยปลูกส้มแล้วขนาดต้นประมาณเท่านี้นะครับ1ปีสูงประมาณ2เมตรครึ่ง ทรงพุ่มจากด้านนี้ครับมาด้านนี้ประมาณ2เมตร โตปกติหรือโตเร็วอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใต้คลิปนะครับ อันนี้ก็ต้นแอปเปิลครับเพื่อนๆนี่ ต้นแอปเปิลดูครับใบใหญ่มากครับเพื่อนๆใบใหญ่งามมากครับเพื่อนๆนี่ การ ที่เขาต้นใหญ่ใบงามขนาดนี้อย่างที่บอกนะครับ รักษาความชื้นที่ดินนะครับ แล้วก็ให้ดินมีวัชพืชโทษครับ มีเศษอินทรีย์วัตถุอะครับ จากวัชพืชที่เรา ตัดแต่งมาแล้วก็วางอันนี้ครับ อันนี้อย่างที่เคยอธิบาย อันนี้กิ่งทองหลางนะครับเพื่อนๆ ก็พอมาวางเสร็จปุ๊บตรงนี้ใบเขาจะร่วงเขาก็จะเป็นไนโตรเจนให้กับดิน <coughs> ธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนี่ครับ อยู่ทองหลางใกล้ๆกันเลยเนี่ยครับผมปลูกพลูไว้ครับ ไม่ได้ขายเลยครับ เขาไม่งามมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง อันนี้ก็ทองหลางเดี๋ยว ว่างๆก็จะตัดตรงนี้ครับปื๊ด <coughs> ไอ้ใบข้างบนนี้ผมก็จะมากองไว้ข้างล่างเหมือนเดิม พอมันร่วงปุ๊บ ก็เป็นไนโตรเจนปุ๋ยพืชสดไปโดยที่ไม่ต้องซื้อเลยครับเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อปุ๋ยนะครับเพื่อนๆ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูต้นพีชต้นใหญ่กันดีกว่าว่า พีชโอเฮนรี่นะครับเขา เป็นยังไงบ้างโตถึงไหนแล้ว ฝนตกหนักนะครับเพื่อนๆ แล้วก็แฉะหมดเลย แล้วก็ต้องเดินระวังเพราะว่ามันลื่นนะครับ อันนี้ก็พีชแนคทารีนนะครับ เป็นพีชสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพีชเจดนะครับนี่ พีชเจดจากนั้นก็จะเป็นต้นอะบิวนะครับเพื่อนๆนี่ต้นอะบิว ต้นอะบิวก็แข็งแรงดีนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้นพีชโอเฮนรี่ครับเพื่อนๆนี่ผมตัดยอดเขาแล้วครับตรงนี้ นะถ้าสังเกตมองเห็นตรงนู้นนะกิ่งนะครับผมตัดยอดเนี่ยครับ เห็นไหมครับนี่ผมตัดยอดเขาแล้วครับ เพราะอยากให้เขาสร้างทรงพุ่มผมคิดว่าเขาสูงเพียงพอแล้วเงี้ยครับเพื่อนๆผมก็เลยตัดยอด นะครับนี่ ครับเขาก็โอเคครับ นี่ต้นใหญ่แข็งแรงดีนะครับเราไปดูอีกมุมหนึ่งดีกว่าครับเราเดินไปข้างหลังนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้นสาเกนะครับเพื่อนๆนี่ เอาไป ทำขนมนะครับ ไปบวชชีสาเกไปเชื่อมหรือเอาไป นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าปุ๋ยพืชสดที่ผมเคยบอกว่า ผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือประมาณเขาก็จะเริ่ม เหี่ยวแห้งแล้วก็เริ่มย่อยสลายไปเราก็ ใช้ประโยชน์จากเขาเลยไม่ต้องมาขนย้ายนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็มาดูต้นพีชโทษครับต้นอะบิวนะครับ หลังฝนตกหนักเป็นยังไงบ้างนะครับอะบิวก็โอเคแข็งแรงดี ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่อัปเดตต้นอะบิวนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่หลักฐานครับว่าฝนตกหนักคือ น้ำไหลเนี่ยครับ น้ำที่กำแพงบ้านเนี่ยครับเพื่อนๆ เขาถมดินใช่ไหมครับแล้วมันก็ทะลักเข้ามาเนี่ยไหลมาหมดเลยครับสังเกตว่าดินเราเป็นดินดำนะครับเป็นดินสวน แล้วก็มีดินเหลืองนะครับเขาเรียกดินอะไรนะซีแลกอะครับเพื่อนๆไหลมาหมดเลยครับเพื่อนๆเนี่ยมันก็เลยมาทำให้ดินเราเนี่ย สีแปลกๆผมก็กลัวว่ามันจะทำให้ต้นไม้ผมตายผมก็เลย ต้องมาขุดตรงนี้ครับให้คนมาขุดไม่ให้น้ำจากกำแพงตรงนี้ครับ มันมาถึงต้นแอปเปิลเราตรงๆแล้วก็ให้มันไหลเข้าลงคูน้ำข้างหลังกำแพงตรงนี้ไปครับเพื่อนๆเพื่อตัดตอนไม่ให้น้ำมันเข้ามาในนี้นะครับเพื่อนๆไม่รู้จะทำยังไง แล้วนี่ครับเพื่อนๆวันนี้อาจจะใช้เวลาเยอะนิดนึงนะครับเพราะไม่อยู่บ้านหลายวันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่บรรยากาศของ สวนนะครับเป็นยังไงเนี่ยครับร่มรื่นนะครับเขียวชอุ่มมากๆนะครับเพื่อนๆนี่ ครับเพื่อนๆเดี๋ยว ช่างยังไม่ว่างครับที่เคยบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวจะทำ ศาลาพักนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ครับช่างยังไม่ว่างก็เลย รอช่างอยู่เดี๋ยวถ้าช่างทำเสร็จเรียบร้อยเราคง มีพื้นที่นั่งเล่นและอัดคลิปกัน ดีกว่านี้นะครับอันนี้ก็ต้นอะบิวต้นนี้เป็นเพาะเมล็ดนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ พาเพื่อนๆชมต้นไม้หลังฝนตกนะครับในสวนของเรานะครับว่ามีต้นอะไรบ้างก็เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ